สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า เจ้าป้าเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเจ้า วันนี้เยี่ยน้ำพริกอ่อง กับทอดป่าตีอันไปตกมา ตะวาเจ้า ทอดแล้วก็แบ่งให้น้องปิ้นไปตัว วันนี้เจ้าป้าเอาหลังเจ็ดซอกตาสองเซนลงขัวบน ขัวบรรทำเจ้า อาจจะแบบมีเวลานักเจ้า เพราะว่า มาตอนนี้ก็แรงแล้วประเดี๋ยวค่ำเร็วเจ้า เพราะว่าสักประมาณ ห้าโมงป่ายเกือบหกโมงก็จะหนาวแล้วเจ้า ตอนนี้ก็ ห้าโมงป่ายแล้วเจ้า มาพอกำแรกเจ้าขจายตกเจ้าว่าจะได้ไกเกียม <laughs> มาพอกำแรกเจ้าว่าจะป้าจะได้กับเจ้า ยกเจ้า โอ้ ได้สี่ตัวเจ้า ให้ปัดสร้อยข้างร้ายสองตัวปลาแว่นสองตัวเจ้ามานมานมานเจ้า ได้สามตัวเจ้า โอ้ตกนะ โอ้ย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 เข้าหนักขนาดเลยเจ้านี่เจ้า อุ้ย มานมานเจ้า เข้าเป็นซิปปลายเป็นเจ้า จะรอดแล้วเจ้า ปลาสร้อยเจ้า ปลาสร้อยกลม โอ้ย หนักขนาดเลยเจ้า ได้ปลาแว่นทั้งนั้นเลยเจ้า ปลาแว่นห้าหกตัวเจ้า ว้ายกระโดดไปหมดเลยเจ้า เหลือสองตัวเจ้า กระโดดออกไปทางข้างเห็นแล้วเจ้า โอ๊ยกระโดดแล้วเจ้า ปลาขาวป๊อกตัวใหญ่เจ้า โอ๊ย โอ๊ย โดนแล้วเจ้า ได้ปลาขาวเจ้าแล้วก็ปลาจอนซ้ายตัวใหญ่ติดเป็นตัวเจ้า ปลาจอนซ้ายตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้า จะได้ก็เจ้า อืม ว้าย โอ้ย ปลาสร้อยหลวงเจ้า โอ้ย ปลาสร้อยมอนตัวหลวงขนาดเลยเจ้า งานมาเจ้า โอ้ย โอ้ยกระโดดโอ้ยกระโดดไปหมดเลยเจ้า โอ้ยอุ้ย ได้หลายตัวขนาดเจ้า กระโดดออกไปจะหลายสองตัวเจ้าปลาขาวป๊อกกับปลาสร้อยเจ้า แล้วก็ปลาตะเพียนซ้ายได้ห้าตัวเจ้า โอ้ย ตอนนี้ติดตั้งเปิ้นเจ้า โอ้ย เหลือตัวเดียวเจ้า เหลือปลานิลตัวเดียวเจ้า โอ้ได้แล้วเจ้า โอ้ โอ้ ได้สามตั๋วเจ้า ได้ปลาตะเพียนทรายกับปลาสร้อยแล้วก็ปลาสไตล์เจ้า โอ้ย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  โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้าปลาสร้อย โอ้ยมานมานเจ้า โอ้ย สามตัวนี่ตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้านี่เจ้าตัวใหญ่มาก แล้วก็ได้ปลาสร้อยข้างลายตรงนี้แหมตัวหนึ่ง ได้สี่ตัวเจ้า โอ้ยโอ้ยกระดอนแล้วเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้หลายขนาดเลยเจ้า ได้ถึงสิบเลยเจ้า ปลาสร้อยปลา ปลาสร้อยปลาขาวเจ้าปลา ปลาแว่น อุ๊บโอ้ยโอ้ย มาแล้วเจ้า ได้สามตัวเจ้าปลาขาวป๊อกกับปลาแว่นเจ้า โอ้ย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 กระโดดไปได้อยู่เจ้า โอ้ย ได้ปลานิลตัวใหญ่อยู่เจ้า ได้ปลานิลกับปลาสร้อยเจ้า อึ๊บ โอ้ย เกือบมาตามเจ้าปลาปลาอย่างนี้ปลาขาวโป๊กเจ้า ห้าหกตัวเจ้า กระโดดแล้วจะลวดกันเจ้าเจ้าปลาปลาสะดุ้งสะเด็นหมด แล้วก็ปลาอันอย่างนี้ ปลาสร้อยเจ้า ปลาสร้อยกับปลาสไตล์เจ้า โอ้โอ้ยกระโดดไปหมดเลยเจ้าโอ้ยติดแน่ขนาดเลยเจ้า ยิงข้ามก็ยิงเข้าเจ้าโอ้ยตกหน้าไปหมด ตัวใหญ่บตันสักกำเจ้า กระโดดออกไปเหียก่อนแต่ก็ได้ลายอยู่เจ้า ให้ปลาตะเพียนทรายโอ้ยตกน้ำ โอ้ยกระโดดเต็มแล้วเจ้าโอ้ย เข้าหลายขนาดเลยเจ้านี่เจ้า ตัวใหญ่ๆบ่ค่อยตันมันเจ้า ปลาขาวปอกปลาตะเพียนทรายเจ้า อุ๊บอ๋อโอ้มาแล้วเจ้ามาแล้วเจ้า โอ้ย เข้าหลายขนาดเลยเจ้า สี่ห้าตัวเจ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขย่าจะได้กระตึ้ม ปลาขาวปอกปลาตะเพียนทรายเจ้า ตัวนี้มันตื้นยอมออก โอ้เอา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  โอ้ยเข้าหน้าขนาดเลยเจ้า ไม่เจ้าโอ้ยตกน้ำ ยิงแรงยิงเข้าเจ้า ตัวใหญ่ๆเลยเจ้า ปลาสร้อยเจ้าปลาตะเพียนทราย ปลาสไตล์ โอ้ยเอาหลังมาปิดให้มา จ้าเหลือเกา โอ้ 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 ติดอยู่เจ้า โอ้ย ติดสี่ตั๋วเจ้า โอ้ย โอ้ โอ้ มาแล้วเจ้า โอ้ย โอ้ย เข้านักขนาดเลยเจ้า ติดปู้นแหมสองตั๋วเจ้า ปลาสร้อย ยกเจ้า โอ้ย กระโดดไปปู้นละเจ้า โอ้ย ได้หลายอยู่เจ้า ได้ห้าหกตั๋วเจ้า ค่ำแล้วเจ้า ป๋าก็มาเข้าต๋อนค่ำๆเลยเจ้า ยุงก็นักเจ้า โอ้ย กระโดดปู้นละเจ้า โอ้ย โอ้ย เหลือห้าตั๋วเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ป๋าก็ก่ำลังเข้าเจ้า แต่ว่ามืดแล้ว บ่หันแล้วเจ้า ป๋า มืดแล้วเจ้า นี่เจ้า พอบหันป่าแล้วเจ้า จะป้ามามีเวลามาแรง แล้วก็มาก็กำเดียวได้ตกให้กำเดียวเข้ากู้กำเลยเจ้า มาพลาดเลยเจ้า แล้วก็เข้ากำหลายตัว ตัวใหญ่ๆก็กระโดดไปหมดเลยเจ้าโอเคเจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าวันนี้เจ้า แต่วันนี้ม่วนขนาดเลยเจ้าไปบ่เหมือนเจ้า ป่าเข้าดีขนาดเลยเจ้าตอนแรงก็เหมือนกัน ยิ่งแรงยิ่งเข้าเจ้า ได้เกือบสองโลประมาณสองโลได้เจ้า ปลาตัวงามๆเจ้า ปลาตัวงามขนาดเลยเจ้านี่เจ้า ปลาสร้อยตัวใหญ่ๆเลยเจ้านี่เจ้า ปลาสร้อยปลานิล ได้ปลาแว่นปลาขาวอะไรอย่างเจ้าได้น่าขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้า <laughs> มืดเหมือนเดิมเลยถ้าไปแรงๆเนี่ยแล้วเจ้าป้าก็จะชอบติดลมเจ้าเพราะว่ามันมีเวลากำเดียว แล้วป่าก็ชอบมาเข้าตอนแรงเจ้าบางทีไปกลางวันก็มจีได้ กี้สะพายเจ้าเต้นสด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  ปปิ๊กก็ไม่ได้เจ้าแล้วมีคนมาอยู่ขัวท่านเจ้าบอกว่า หันงูเหลือม <laughs> เจ้าป้าก็กลัวฟังปิ๊กเลยเจ้า โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าติดติดตามรับชมช่องเจ้าป้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้าป้าด้วยนะเจ้า แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้ามาแน่นะเจ้าเดี๋ยวเจ้าป้าไปฉีดวัคซีนเนี่ยหมอหัวจะเป็นจะได้อาการ ถ้ายังบ่มีอาการก็จะได้ไปตกจับอยู่ถ้ามีอาการก็อาจจะพักยาวเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบายแล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า